ของพวกเราทุกคนอย่างมาก เพราะฉะนั้นทำใจให้สบาย ทำใจให้เยือกเย็นสงบเหมือนน้ำเย็นๆ ไม่ประกอบด้วยความโลภอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ไม่ประกอบด้วยความโกรธพยาบาทเบียดเบียน ไม่ประกอบด้วยความหลง เพราะสิ่งที่เรากำลังจะทำตอนนี้คือสัมมาทิฏฐิ นั่นก็คือความเห็นที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายประนมมือสวยๆ แล้วก็หลับตาไปด้วย จะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อิมินาสกการเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
เอาว่าพร้อมๆกันไปเลยนะ อรหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวาก
ขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุป
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา อ้าวคุณโยมมาประเคนขันขอศีล อ้าวว่ามะยังพันเตอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะโยมนะ
กล่าวคำอาราธนาศีลห้าพร้อมกันที่หน้าหกสิบห้าครับ มะยัง
พันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
อ้าวต่อไปญาติโยมนั่งให้สบาย นั่งยังไงก็ได้นั่งให้สบาย สมาธิเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของกาย หลวงพ่อฤาษีท่านได้กล่าวไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยจะทำความดี จะทำจิตให้มันสงบก็จะต้องมา ตั้งท่าตั้งทาง อย่างนี้เสียเวลาเปล่า เพราะฉะนั้นพิธีรีตองไม่ต้องมาก ทำยังไงให้ใจมันสงบเร็วแค่นั้นพอ วันนี้ต้อง กล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีกับบรรดาญาติโยม พุทธบริษัทผู้สนใจใฝ่ในธรรมของพระพุทธเจ้าทุกคนทุกท่าน ในการนิมนต์ของ คุณโยม อาณาใช่ไหมจ๊ะ คุณโยมอาณา รัตนอุบาสิกา ได้ ปรารภนิมนต์อาตมภาพ ซึ่งก็เป็นพระหนุ่มมากๆ หนึ่งสอง ไม่ค่อยมักไม่สักเท่าไหร่ ก็คุณโยมอนา นิมนต์อาตมภาพ
เก่งเก่งมานั่งนี่ก็ได้ลูก
นามฉายาว่าพระธีนวัฒน์ ญาณสิทธิวาที สำนักวัดโลกโมลี ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ให้โอกาสอาตมาภาพซึ่งก็เป็นพระหนุ่ม มาให้ธรรมะกับบรรดาญาติโยม ซึ่ง พื้นฐานหลักๆเน้นย้ำสามสิ่งด้วยกันตามที่คุณโยมอาณาได้กล่าวไว้ในเบื้องต้น นั่นก็คือทาน ศีล แล้วก็ภาวนาเป็นอาทิ ทานยังไม่ได้ทำ แต่ศีลเราพร้อมใจกัน กล่าวขอไปแล้วในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ญาติโยมมีศีลครบ ทีนี้เมื่อมีศีลครบนี่ก็ ไม่ต้องกลัวสิ่งใด แม้พยานอันตรายก็ไม่สามารถอาจจะเอื้อม กระชากฉุด ชีวิตของญาติโยมให้ตกต่ำลงไปได้ ด้วยอานุภาพของศีล ท่านว่าศีลธรรมนำสุขทุกสมัย เราเป็นไทยเพราะมีธรรมประจำชาติ หากไร้ศีลสิ้นธรรมต่ำอำนาจ ประเทศชาติจะอยู่รอดได้อย่างไร ศีล ธรรม ต้องมาคู่กันนะโยม ถามว่ามาคู่กันได้อย่างไร ศีลเป็นเครื่องรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย ก็หมายความว่าถ้ากายเรามันเรียบร้อย วาจาเรามันไม่หยาบคาย ใจของเรามันแนบสงบนิ่ง เดี๋ยวธรรมมันก็เกิด ธรรมที่สำคัญที่สุดคือความสงบ เข้าไปในใจ เพราะฉะนั้นตอนนี้ญาติโยมจะทำวิธีไหนก็ได้ ฟังลูกพระไปด้วยแล้วก็มีใจที่ สบายไปด้วย ก็ให้อยู่กับปัจจุบัน ทางโลกเขาให้นึกถึง อนาคต ใช่ไหมคุณโยมอาณา
ใช่ค่ะ
แต่ทางธรรมของลูกพระนี่ไม่ใช่ ทางธรรมดันบอกว่าให้นึกถึงปัจจุบัน ล่าสุดลูกพระอาตมาภาพ ได้มีโอกาสไปเข้าปฏิบัติธรรม พระก็ต้องปฏิบัติธรรมนะโยม โดยเฉพาะพระในเมือง อย่างลูกพระเป็นต้น พระในเมืองเนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะเรียน แล้วก็งานเยอะแยะไปหมด มันจะใกล้ๆกับญาติโยม คือทำงานด้านกายเยอะ ใจมันไม่ค่อยได้บริหาร ทีนี้เวลาอะไรมันเกิดขึ้นหรือมากระทบเนี่ย ใจมันก็จะ ลงง่ายเหมือนญาติโยม เพราะฉะนั้นฉันก็กลัว ต้องหาวิธีทางที่จะขัดเกลาจิตใจตัวเอง ดังพุทธภาษิตของพระพุทธเจ้าท่านได้ทรงแสดงตรัสไว้ ว่าสุขาสังคัสสะสามัคคี ความสมัครสมานสามัคคีนำมาซึ่งความสุขเหมือนที่เราญาติโยมทุกคนทุกท่านกำลังทำอยู่ขณะนี้ จิตตังทันตังสุขวหัง จิตที่อบรมดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ เนี่ยญาติโยมท่านทั้งหลาย เมื่อกายเราสามัคคีก็อย่าลืมว่าให้ใจมันสามัคคีกันด้วย เพราะเมื่อใจเราสามัคคีกันเมื่อไหร่เนี่ย โยมจะเข้าถึงความอิ่มเอิบ ความสุขที่มัน ถ้าใครไม่ไม่ลองปฏิบัติเองก็จะจะไม่ถึงนะโยม เพราะฉะนั้นลูกพระก็เหมือนกันไปปฏิบัติธรรม เราไม่ได้เป็นคนเชื่ออะไรง่ายๆ พระองค์สมเด็จพระบรมศาสดาท่านได้ทรงแสดงตรัสไว้ในกาลมสูตร ว่าแม้กระทั่งพระองค์เองซึ่งเป็นพระพุทธเจ้า ก็อย่าเพิ่งเชื่อด้วยเหตุว่าเป็นพระพุทธเจ้า หูฟังแล้วก็คิดพิจารณาไตร่ตรอง และหัวใจที่สุดคือนำไปปฏิบัติให้มันเห็นผลจริงๆ คือต้องพิสูจน์ อันนี้แหละญาติโยมท่านทั้งหลายแสดงให้ถึง ความ เป็นอัจฉริยะของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพุทธศาสนา ชาวตะวันตกพวกฝรั่ง จึงยอมรับมาก ด้วยเหตุว่ามีเหตุมีผล เทียบ แล้วก็ควบคู่กับวิทยาศาสตร์ไปด้วย หมายความว่าคุณอย่าไปเชื่ออะไรงมงายไปเรื่อย ก่อนที่คุณจะเชื่อเนี่ยคุณจะต้องปฏิบัติให้มันรู้จริงเสียก่อน ลูกพระก็เหมือนกัน ไม่ใช่ฟังแล้วจะเชื่อเลย เมื่อก่อนก็มีความคิดว่า อนาคตมันเป็นเรื่องสำคัญนะ มันต้องคิดสิ เพราะว่าชีวิตคนเราจะดีไม่ดีนี่อนาคตนี่ ถ้าเราจะเรียนหนังสือสูงๆ เออ เราได้เป็นเจ้าคนนายคนแสดงอนาคตมันต้องดีกว่า แต่เมื่อลองไปปฏิบัติอยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่มันได้คือมันไม่คิดมาก มันเป็นความสบายใจที่ยิ่งกว่าความสบายใจ โยมอาจจะฟังแล้วก็ มันสบายใจได้ยังไง โยมลองมา